สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดี FC และท่านผู้ชมทั้งบ้านครับผมมื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะกับช่องทองพูนพารวย มื้อนี้บ่าวทองพูนจะพาท่านผู้ชม FC ทุกท่านไปติดตามตัวเลขและความฝันกับคุณเมวิงครับผมคุณเมวิงของเฮาเนาะครับเนาะ จะพาท่านผู้ชมไปติดตามความฝันแปลกๆของคุณเมวิงครับผม ว่าคุณเมวิง เพิ่นจะฝันแนวใดเนาะครับเนาะ ครับผมก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝันกับคุณเมวิงก็อย่าลืมเด้อครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำนี้ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขดีที่มาฝากท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ครับผมตอนนี้คุณแม่บิงคนกำลังถ่ายอยู่กับผมไปครับไปติดตามตัวเลขและความฝันกับคุณแม่บิงพร้อมๆกันครับว่า เพิ่นจะมีตัวใดเด็ดๆเพื่อเป็นแนวทางในงวดนี้ครับผมไปครับไปติดตามตัวเลขกับคุณแม่บิงกันครับผมไปครับ
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับแม่
ค่ะ
สวัสดีค่ะเมวิงัค่ะ
บิงครับ สวัสดีคร บ
ครับแม่วิงเพิ่นมีแนวทางดีๆมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม อันแม่วิงนี่ก็เป็นเพื่อนบ้านเดียวกันเนาะครับเนาะครับเนาะครับพอเสี่ยงเนาะครับเนาะ
ค่ะใกล้กันนี่ล่ะ
บ้านใกล้กันครับท่านผู้ชม กับพระเอกหมอลำ แม่วิงนี่อันฝันว่าจังได๋ก็ครับแม่วิงเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
มันอยู่แต่ของอะไรพศหาเก่าเก่าหามักต้นหาเก่า
มักเลข059 509หรือ059ครับ
สวนหาเก่า
ฝันบ่ครับนี่
ฟันละของอะไรฟันสุดอันมักจริงละ
มักฝันแนวไหนครับนี่
ฟันเห็นเลยล่ะทุกโตได้มาเนี่ยขึ้นจากมักเลขหาเก่าก็หานำแล้วนะ
ฝันเห็นเป็นตัวเลย
บ่ฟันคือเบาซื่อ
ฝันคิดเว้า เว้าออกมาเลยบ่ครับ
จ้ะ
โอ้
มักหาเก่า
มัก59
มันศูนย์เอาศูนย์ใส่หันตัว
059
แค่นั้น
อืมแค่นี้เนาะ
จ้ะ
นี่ล่ะครับเป็นความฝันสั้นๆของแม่วิงครับ
<laughs> นี่มาฟังเด้อหลายมีอยู่เด้อ
อันฝันว่าจังไดก่อครับ
ฟันอันนี้ตะของเห็นละขึ้นมัก
ฮะ
ฟันเลขตะของเห็นละ
นิ้วเจ้าของ
อันนี้ตะของพ่อซอยของนะ
โอ้
มันก็เก่าหาแล้วเอากลับกัน นางกำลังมาเลยเอาหาเก่าใช่จ้ะ2495ใหญ่แต่มักมามักตีมักศูนย์
มักอายุของเจ้าของ
มักอายุ
ครับ
พ่อซอยเกิด
พศเกิด
พศเกิด
อายุจักปีล่ะครับคุณแม่วิง
71อย่างกุมภา71 71
71ปีเนาะ
จ้ะ
ครับผมนี่ล่ะเพิ่นฝันเกี่ยวแก่กับตัวเจ้าของเองเป็นเลขพศเกิดของเจ้าของครับแต่เลข509หรือว่า059บ่ครับ
ส่วนหาเก่า
059นี่เป็นเลขที่สวยงามครับเป็นรหัสประจำพระองค์เด้นี่
บอก
ครับแม่นเลขชุดนี่
จักเดี๋ยวมักกันนั่งทุกวันอะไรได้ก็ได้
อืม ครับ เป็นรหัสประจำพระองค์ของไปก็ต้องมีสามดาวครับ จำได้บ่
บ่จักคือกันจำบ่ได้ค่ะ
ของร 10
<laughs> รัชกาลที่10บ่ครับ
แม่นบ่จังได๋
ของรัชกาลที่10มั้งคันถ้ามันบ่ผิดของรัชกาลที่10 904บ่แม่นบ่ครับ
904ร
รัชกาลที่10รหัสประจำพระองค์เพิ่น
โอ้ของพระเทพของพระ
จำดีเนาะ
904 เออของพระเทพพระเทพครับ
เทพ ค่ะของพระเทพ
อืม
พระเทพพระเทพ509เอ้ย 905
905 พระเทพ
905เลขชุดนี้ตรงกันกับรหัสพระเทพครับ
บ่
ครับคุณแม่
ค่ะ
คือเป็นซั่นล่ะ
อืม
ขึ้นมัก
อายุ71ปีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาถูกอยู่บ่ล่ะครับคุณแม่
มันไปสู่ใต้ฝนตก
ฝนตก
แต่ได้ยินข่าวว่าคุณแม่ก็ฝันเข้าแม่นบ่คะงวดที่ผ่านมา
ฝันอยู่ขึ้นมักอยู่เอาอีหลี12ซ้ำเสือเด้อเว้ยมันสุพระบาท
ค่ะ
<laughs> ฝนตกบ่ครับคุณแม่
ฝนลิ้นน่ะนั่นนางมันสู่ใจ
โอ้ยฝนตกคุมื้อเนาะครับช่วงว่าหั้น
อืม
เสียดายหลายครับ
เสียดาย
นี่ล่ะครับคุณแม่วิ่งนี่เป็นน้องสาวของอันดีเจแต้มบ่ครับคุณพ่อแต้มตุ๊กติ๊ก
แต้มตุ๊กติ๊ก
ผู้แต้มตุ๊กติ๊กเพิ่นก็ดังได้ดีเจนี่ครับ
ดังแล้วมันมีแขวบ่ภาคมวย
ครับ โอ้เพิ่นพากย์มวยเนาะครับเนาะนี่ล่ะไผ
เว้าท่านี่
ไผเบิ่งรายการเกี่ยวแก่กับมวยนี่ ช่อง7ช่อง3เนาะครับเนาะจะรู้เพิ่นทันทีครับ
ค่ะ
เป็นดีเจเป็นน้องสาวเพิ่นบ่ครับคุณแม่
น้อง
อืมครับผม
คนที่สี่
น้องคนที่4ครับนี่ล่ะได้มีโอกาสมาเจอแม่วิงอยู่บ้านพ่อเสี่ยงพระเอกหมอลำครับท่านผู้ชมเนาะ ก็เลยถามเลขทันทีตัวไหนก็ครับเอาเน้นๆย้ำๆจักหน่อยครับ
059
059เลขล่าง2ตัวครับ ตัวไหนครับ
1771นี่แหละ
1771ครับท่านผู้ชมเนาะ
แค่ละเวลาตัวใหญ่
โอ้ ครับโอ้ยขอบพระคุณหลายๆครับคุณแม่ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณแม่วินขอบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณแม่วิงค่ะ
ขอบคุณคุณแม่วิงครับ ครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันของแม่วิงแล้วเนาะครับเนาะ บ้านนี้บ่าวต้องพูนกะจะได้มาสรุปตัวเลขครับผมมาสรุปตัวเลขของแม่วิงให้ท่านผู้ชม FC ทางบ้านได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะว่าตัวเลขของคุณแม่วิงมีตัวใดแน่ครับผม ครับผมสรุปตัวเลขของคุณแม่วิงครับผม059 059ครับผมอันนี้เลขพ.ศ.เกิดเนาะครับเนาะ1717ครับผม7171ครับผม นี่ก็เป็นเลขอายุของคุณแม่วิงเนาะครับเนาะ งวดวันที่1ตุลาคม2566ครับผมท่านผู้ชม ครับผมก็ขอให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคหมานได้รางวัลใหญ่รางวัลที่1กับตัวเลขของคุณแม่วิงครับผม ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูนพารวย ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีโชคหมานได้รางวัลใหญ่รางวัลที่1กับตัวเลขของคุณแม่วิงครับผม ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปในงวดต่อไปเนาะครับเนาะขอบคุณครับ